อินทรีย์วัตถุจากโรงงานนะครับเราก็พยายามเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรงงานที่ เหมือนกับว่าเป็นของเหลือจากโรงงานการของเหลือจากโรงงานเนี่ย เราเอามาแล้วมันใช้ประโยชน์ได้เยอะ เราสิ่งที่เราทำเราต้องการเผยแพร่เพราะฉะนั้นการเผยแพร่ก็คือการที่เรามาจากโรงงานเนี่ยวัตถุดิบจะมีหลายขั้นตอนจะมีหลายอย่าง วัตถุดิบแต่ละตัวก็เหมาะไปทีละอย่าง เราเคยออกคลิปเรื่องการทำปุ๋ยหมักนะครับการทำปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมันก็จะเป็น กากหญ้าจากโรงงานเนี่ยเป็นกากใหม่เราก็มาทำปุ๋ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกากเก่าคำว่ากากเก่าคืออะไรก็คือโรงงานเนี่ยมันจะมีระบบน้ำเขาก็จะดูดน้ำแล้วก็เอาไปไว้ เหมือนกับว่าทำเป็นนาเลยนะครับแล้วก็ดูดน้ำไปไปไว้หรือในบ่อพอเสร็จแล้วพอมันแห้งพอมันแห้งปีหนึ่งมันแห้งพอหน้าแล้งเขาก็จะจกขึ้นมาพอจกขึ้นมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือถามว่าส่วนหนึ่งมันมีดินผสมไหมมันก็มีดินผสมมาส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาไปเทไว้ใน ในทุ่งนานะครับแล้วก็มันจะป่นละเอียด ถามว่าถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างธาตุอาหารเนี่ย ระหว่างขี้เถ้าแกบอันนี้ดีกว่าขี้เถ้าแกบเยอะเพราะอะไรเพราะขี้เถ้าแกบเป็นสารโพแทสเซียม แต่อันเนี้ยสารโพแทสเซียมมีฟอสฟอรัสมีไนโตรเจนมีนะครับสามอย่างทีนี้วันนี้เราจะมาสอนเรื่องวิธีการทำดินเพาะปลูกคำว่าดินเพาะปลูกก็คือหมายถึงว่าปุ๋ยที่เราไปเนี่ยเราไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ดินละเราปลูกกันในนี้เลยเหมือนกับที่เราเห็นท้องตลาดขายกันสิบถุงร้อย แปดถุงร้อยเก้าถุงร้อยก็คือเราเปิดมาเราก็รู้ว่าหนึ่งมีขี้เถ้าแกบสองมีแกบดิบสามมี ปุ๋ยมะพร้าวหรืออาจจะมีขี้งัว นั่นก็คือเป็นการตลาดแต่ว่าของเราเราก็จะให้องค์ความรู้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับทีนี้พอใช้ตัวเนี้ยมันพร้อมที่จะเป็นวัสดุพร้อมปลูกไหมก็ยังนะครับเราจึงมาเติมธาตุอาหารให้มันมีปริมาณมากขึ้นคือหนึ่งนี่คือปุ๋ยปุ๋ยที่เราทำจำหน่ายอยู่ วันนี้นะครับอินทรีย์วัตถุของเราเนี่ยก็อยู่ประมาณห้าร้อยโลแล้วเราก็จะเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่ประมาณห้ากระสอบนะครับเอาเรามาดูใกล้ๆนะครับ พอเราเทมาแล้วเนี่ย บางทีก็ ไม่ได้มีสีขาวนะครับบางทีมีสีขาวเกิดจากอะไรสีขาวนี่ก็คือจุลินทรีย์ย่อยอินทรีย์วัตถุมาเป็นฮิวมัสขาวขาวนี่คือฮิวมัสทีนี้เรามาดูว่าแล้วมันเกิดธาตุอาหารยังไงถ้าพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยเนี่ยครับ อย่างเช่นในอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะเขียวๆนะครับเขียวๆตัวเนี้ยเราเรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาเดินละนะครับสีเขียวๆเนี่ยเชื้อไตรโคเดอร์มาเดินละเนี่ยครับเพราะฉะนั้นบางท่านยังยังคิดว่าเอ๊ะการที่เราไปเห็นเชื้อราในกระสอบเนี่ยมันจะทำให้โรคเน่าไหมเวลาโรคพืชไหมไม่ใช่นะครับตัวนี้คือฮิวมัสเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอินทรีย์วัตถุตัวไหนที่มีไนโตรเจนสูงๆจุลินทรีย์ในอากาศก็จะเข้ามากิน ย่อยสลายธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนแล้วขี้ออกมาก็จะเป็นราขาวๆเรียกว่าฮิวมัสเป็นธาตุอาหารพืช เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการทำดินพร้อมปลูกนะครับดินพร้อมปลูกเห็นไหมครับเนี่ยถ้าปุ๋ยของเราถ้าเจอขาวๆอย่างเงี้ยครับให้ท่านมั่นใจเลยถ้าท่านเอาไปใส่ในแปลงผักหรือไปใส่ใน ผลไม้เนี่ยถ้าเราไปไว้บนผิวดินแล้วก็มีการเอาฟางปกคลุมเนี่ย แค่ สองสองอาทิตย์หรือว่าประมาณสิบห้ายี่สิบวันเนี่ยรากนี่จะลอยขึ้นมาข้างบนเลยถ้าเป็นผักนี่สี่ห้าวันเท่านั้นแหละครับถ้ายิ่งท่านเอาไปโรยกับดินแล้วเอาฟางคลุมรดน้ำตะปกผักเนี่ย ท่านเช้าเย็นๆลองไปเปิดดูครับราขาวนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับนั่นก็คือธาตุอาหารเดี๋ยวเราเรามาดูว่าวิธีการทำของเราทำอย่างไรเพราะต่อไปเราจะคิดว่าการที่เกษตรกรหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในเมือง มีลานปูนมีอิฐบล็อกใกล้ๆกับกำแพงอยากกินผักก็ไม่ได้ยากไม่ต้องไปหาดินไม่ต้องไปซื้อดินก็อินทรีย์วัตถุตัวเนี้ยไปถึงก็เอาไปวางแล้วปลูกผักได้เลยดูคลิปของเราแล้วเราก็จะถ่ายคลิปไปดูเป็นระยะระยะว่า เราผสมเสร็จ แต่วันนี้เราก็จะ ใส่ทานตะวันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผักเราไม่มีละ เราจะใส่ทานตะวันแล้วทานตะวันจะงามไหมหรือเดี๋ยวดูก่อนนะครับบางทีอาจจะ ไปเอาผักมาแล้วเอาผักมาปลูกก็โชว์ให้ดูว่าผักปลูกแล้วอาการของผักจะเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้เราก็จะในเมื่อเราเอาอินทรีย์วัตถุตัวนี้หนึ่งชั้นเราก็จะเกลี่ยนะครับเคลียร์อินทรีย์วัตถุตัวนี้ก่อนเอามาเอา เคลียร์ครับเคลียร์ให้เสมอนะครับเคลียร์ให้เสมอ
เดี๋ยวมันค่อยไหมนี่แสงเข้ากล้องเร็วๆแม่จะได้เห็น
เอามาช่วยกันช่วยกัน นะครับ มาดูดูนั่นก็ดูดูข้อมูลมา นะครับ เขี่ยวิธีการเขี่ยเขี่ยอย่างนี้หรือว่ากองอยู่อย่างเงี้ย ให้เราเขี่ยมาตรงนี้ก่อนเนี่ยเขี่ยตรงนี้ก่อน เยอะเสมอ เนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราเขี่ยไปอยู่กองเดียวตรงนั้นมันจะไม่เสมอกัน ประมาณนี้เพราะฉะนั้นการทำปุ๋ยการทำดินพร้อมปลูกวัตถุดิบจะต้องให้เสมอให้ได้นะครับถ้าเราเกี่ยไม่เสมอ การที่เราได้มาแต่ละหนึ่งตาม ตารางนิ้วมันก็จะไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเขี่ยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือ เราก็จะใช้คลุกเอาอย่างนี้นะครับ นะครับผสมอย่างนี้เลย ผสมอย่างนี้เลยนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับจุดจุดเด่นจุดด้อย ถ้าเกิดว่าท่านใช้อินทรีย์วัตถุตัวนี้แล้วเนี่ย ท่านอย่าลืมรดน้ำโดยเฉพาะถ้าท่านรด เช้ารดเย็นแต่ไม่ต้องรดมากแต่ถ้าท่านไม่รดน้ำสักสองวันเนี่ย หญ้าตัวนี้จะทำให้เกิดความแห้งเร็วมากเพราะเขาจะดูดน้ำแล้วระเหยได้เร็วกว่า พอระเหยได้เร็วกว่าปั๊บมันจะทำให้หญ้าของเราไอ้ผักของเราเนี่ยเหี่ยวเลยนะครับแต่ตอนนี้ในเมื่อเรามีเครื่องมือเราจะใช้เครื่องมือเลยนะครับใช้เครื่องมืออ่าตีเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ยกยกตัวนี้ออกไป อันนี้คือทานตะวันนะครับเดี๋ยว อันนี้ทานตะวันที่ เราเตรียมเลี้ยงนะครับ เราจะ ไปทำดอกที่กรุงเทพนะครับแถวไอ้ไม่ใช่กรุงเทพครับแถว พุทธมณฑลสายห้านะครับแถวใกล้ๆวัดไร่ขิงนะครับ ก็อีกประมาณ ถ้าปลูกแล้วก็คงสี่สิบห้าวัน จะออกดอกนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ใกล้ๆแถววัดไร่ขิงนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเกินเดี๋ยวปีใหม่เราจะย้ายไปแล้วก็ไปปลูกก็ประมาณสี่สิบวันก็จะออกดอกนะครับไปชมดอกทานตะวัน ที่สวยที่สุดนะครับต้นหนึ่งสิบยี่สิบดอกแล้วดอกหนึ่งจะมีหลายสีนะครับดอกจะมีหลายสีสีที่หลากหลายมากไม่ได้เหมือนกับของแปซิฟิกของแปซิฟิกเนี่ยดอกเดียวดอกสีเหลืองแต่อันนี้ดอกสวยหลากหลายมากนะครับเดี๋ยวลองติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยให้ดูนะครับผม
ตามตัวลูก
เดี๋ยวเขาไปพูดโลด ไปที่ไว้โลด
เมื่อกี้ กินเสร็จแล้วก็ คุยกวางหรือเปล่า
จากนั้นก็ไม่บอกแล้วก็เดินหนีไปเลยนะล่ะ นี่ให้แอร์ทำเนี่ยไม่มีใครก็ไปพูดเลยแล้วก็ไม่พูดเลย
ไปแล้ว
เออ
เอาแล้วก็คลุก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 บอกอาจารย์
คุยยังไง คุกคุย
สับสับบอกทีเนี้ย
คุยเป็นกองหรือเปล่า
นี่ไปกองไหม
นี่เสร็จแล้วเนี่ย
สองเกี่ยว
เอาคุยกองเลย ยังไม่โมเลยมั้ง
ก็ก็สับสับ สับสับ
เอาน้องไป
อ่ะคุยกอง ยังยังไม่นั่นเลย
เอาอีกไหมล่ะ
เอาอีกไหมจ๊ะ
ยังไม่โอเคเลยอ่ะ อย่าลืมนี่ยังไม่โดนเลยเนี่ย
เอาเอาหลาย
โอ้โหมือผมพร้อมแล้ว
โกยหรือเปล่า
โกยเลย เอาไปโกยเอาโกย
พูดไปคุยดิ
พอละใน มาถึง มีหรอกอาจารย์มีแค่นี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปรวมกันเนี่ยนี่ก็
ไม่รู้นะ
ไม่ได้หรอกครับรวม เดี๋ยวเอาเอาใส่ถุงก่อน มาเอาอันนี้มา
เอาอย่าง
เอาถุงมากรอกเลย นะครับนี่ก็คือ เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเรากำลัง จะ test นะครับเป็นการ test ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ วัตถุดิบ หลายๆอย่างนะครับ เราก็พยายามจะ test ให้พี่น้องเห็นว่าการที่เราทำอินทรีย์วัตถุการที่เราเอาข้อมูลมาเนี่ยต้องการให้ง่ายสะดวกกับการใช้ เมื่อเรามีอินทรีย์วัตถุเราสามารถที่จะปลูกผักโดยที่ ใส่ถุงแล้วไปถึงก็ปลูกผักได้เลยนะครับนี่ก็คือการทดลองของเรา นะครับเดี๋ยวเราวิธีการใส่ถุงนะครับดินอันเนี้ยเขาก็จะร่วนซุยนะครับจะร่วนซุยเพราะว่าดินมีส่วนน้อยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า จริงๆต้นไม้เนี่ยดินเป็นโครงสร้างยึดรากส่วนจริงๆแล้วก็คืออาหารอาหารก็คืออินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุก็คือการยึดโครงสร้างเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าดินไม่ดีปลูกต้นไม้ไม่ได้ แนวทางของผมก็คือดินเป็นแค่โครงสร้างยึดรากแม้กระทั่งเราปลูกในปุ๋ยก็ยังปลูกได้นะครับถ้าปุ๋ยนั้นเป็นปุ๋ยที่เก่านิดนึงไม่ร้อนแล้วก็สามารถปลูกในนั้นได้นะครับ เอามาเอาตะวันมานะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
คุณครับอาจารย์
สมาชิกลูกศิษย์อาจารย์ขอบคุณครับทักทายอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับมีอะไรก็ทักทายกันได้นะครับผม อันนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยแล้วเอาเอาไปน้ำกินเอาน้ำมากรอกแต่ย่ามันจะนั่น
ให้อาจารย์ไอ้กรอกถุงดูกันถุง
ข้อสำคัญนะครับ การที่ใส่เอาอินทรีย์วัตถุ ไม่ว่าจะอินทรีย์ชนิดไหนนะครับ ไม่ควรที่จะปลูกก่อนแล้วก็รดน้ำควรจะรดน้ำใส่ถุงไว้ก่อนนะครับรดน้ำใส่ถุงไว้ก่อนสักสองวันนะครับ วันละเที่ยวละเที่ยวแล้วเราก็ถึงจะ เอาผักเอาต้นไม้มาปลูกนะครับ เพื่อให้ดินเกิดความเซ็ตตัว แล้วก็ความร้อนไม่เกิด แต่อันเนี้ย อินทรีย์วัตถุของเราตรงนี้นะครับ เป็นของเก่าเนี่ยมันก็ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน หัวใจมันตรงที่บอกว่าใส่แล้วร้อนตาย จริงๆไม่ได้เกิดความร้อนตายเกิดไอ้ไม่ได้เค็มตายอย่างที่เกษตรกรพูด เราเรียกว่าร้อนนะครับ การร้อนก็คือการทำให้มีการรากรับไม่ได้พอรากรับไม่ได้ ลำต้นก็จะเหี่ยวนะครับ เวลาเราจะปลูกนะครับ ให้เราเอาน้ำนะครับรดที่ ถุงก่อนนะครับรดที่ถุงก่อน ถ้าจะให้ดีก็คือรดตอนเย็นๆนะครับสักสองวันสามวัน แล้วเราค่อยมาปลูก แต่วันนี้เราก็จะ สอนวิธีการให้เลยนะครับ อันนี้เป็น ดอกทานตะวันนะครับ เวลาเรา จะไปย้ายเอาไปปลูกให้เราดูนะครับ ดูว่าเอ๊ะต้นมันใช้ได้หรือไม่ได้ คำว่าใช้ได้หรือไม่ได้ให้เราดูตรงไหน ให้เราดูตรงที่ว่ารากนะครับ นี่นะครับ ถ้ารากเขาออกมาขนาดนี้ แสดงว่าย้ายได้ละ นะครับ ถ้าเกิดว่ารากยังไม่ออกดินก็จะแตกง่าย อันนี้เราใส่อยู่ประมาณห้าวันละนะครับ จากที่เราถอนออกจากแปลงแล้วมาใส่ได้ห้าวันละ ถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะครับ เดี๋ยวดู ตอนเย็นๆนะครับ เราอาจจะไป ไลฟ์สดอีกทีหนึ่งไปดู ต้นทานตะวันที่ ที่แปลงที่เรากำลังปลูกอยู่ตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ รุ่นเดียวกัน แต่ตอนนี้พอไปลงแปลงปั๊บมันก็จะโตนะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ ถ้าเวลามีเราก็จะไลฟ์สดให้ดู เวลาปลูกนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ เจาะอย่างนี้ลงไปนะครับ เจาะตรงนี้ลงไป ถ้าน้ำมันยังไม่ถึง พอน้ำไม่ถึงปัญหามันคืออะไร ปัญหามันก็คือการที่ น้ำยังข้างล่างยังไม่มีน้ำมันก็เลยไม่เกิดความชื้น มันจะแห้ง ระหว่างแห้งกับ ชื้นมันก็จะเกิดการร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า แห้งเสมอไม่ร้อน ชื้นเสมอไม่ไอเปียกเสมอก็ไม่ร้อนนะครับ เนี่ยครับการปลูก เวลาเวลาเราปลูกแล้วเนี่ย ถ้าดินมันดีอินทรีย์วัตถุดี ความงามมันก็จะสูง เพราะอันเนี้ย รากนะครับ จริงๆทานตะวันอันเนี้ย เรายังไม่เคยขายเลย เราทำมาหลายปีแล้วนะครับ ทำไมเราไม่ขาย เพราะเราก็พูดง่ายๆว่า เราก็กลัวว่ามันจะแพร่พันธุ์ขยายไปเยอะ แล้วตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น พอดี เจ๊แกที่อยู่กรุงเทพนะครับแกสนใจแกอยากเอาไปปลูกโชว์ ในไอ้ในแถววัดไร่ขิงนะครับเป็นสนามกีฬาแล้วก็แกจะเปิดร้านเป็นร้านอาหารยวน ครับร้านอาหารยวนก็เลยอยากได้เอาไปโชว์เราก็จะจะทำนะครับจะทำเพื่อต้องการให้เจ๊ได้มีโอกาสเอาไปปลูกนะครับเดี๋ยวจะทำใส่ถุงไว้ นะครับตอนนี้ก็จะไปสักสี่ห้าร้อยต้นนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมไว้ประมาณสี่ห้าร้อยต้น เนี่ยครับนี่ก็คือ วิธีการปลูกทานตะวันนะครับเวลาปลูกแล้วเราก็ รดน้ำนะครับ แล้วก็เอาออกแดดเลยนะครับเพราะต้นไม้หลักการง่ายๆยิ่งทานตะวันเนี่ยจะเห็นชัดเลยถ้าเราวางตรงไหนแล้วต้นเขาโค้งออกไปทางนั้นแสดงว่าแสงแดดไม่พอแต่ถ้าเกิดว่าเราวางตรงไหนแล้วต้นเขาตรงตลอดนั่นแสดงว่าแสงแดดพอนะครับเพราะทานตะวันเนี่ยไม่ว่าดอกจะ ทานตะวันไปทางไหนก็จะหันตามตะวันนะครับก็จะประมาณนั้น นี่ก็คือวิธีการทำดินปลูกในเรื่องของ พืชผักและผลไม้นะครับผม